เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2568 ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในประเทศจีน ท่ามกลางบรรยากาศของวันหยุดสุดสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยผู้คนเดินจับจ่ายใช้สอย และครอบครัวพากันมาพักผ่อน มีเหตุการณ์หนึ่งที่สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้คนที่ได้เห็นภาพจากคลิปวิดีโอสั้นๆ ซึ่งเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ในเวลาไม่นาน ในคลิปนั้น คุณปู่คนหนึ่งได้พาหลานชายตัวน้อยวัยเพียงหัดเดินออกมาเดินเล่นที่ห้าง ดูเหมือนจะเป็นช่วงเวลาของความผูกพันระหว่างสองรุ่น แต่ความเป็นจริงกลับกลายเป็นบทเรียนของความสะเพร่าในยุคที่ผู้คนจดจ่ออยู่กับหน้าจอมากกว่าความเป็นจริงรอบตัว คุณปู่เข็นรถเข็นเด็กมาหยุดอยู่หน้าร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่ง ขณะที่หลานชายตัวน้อยเดินเล่นอยู่ใกล้ๆรถเข็นเด็ก ใบหน้าเล็กๆเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นต่อโลกกว้าง เหมือนกับว่าเขากำลังออกผจญภัยในเมืองที่เต็มไปด้วยสิ่งใหม่ๆ ที่เขาไม่เคยพบมาก่อน แต่ในขณะที่เด็กน้อยกำลังสำรวจโลกรอบตัวอย่างตื่นเต้นนั้น ความสนใจทั้งหมดของคุณปู่กลับถูกดูดกลืนไปอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์มือถือ เขามองต่ำ ก้มหน้าไถหน้าจอ ไม่แม้แต่จะชำเลืองมองหลานชายที่อยู่ห่างไปเพียงไม่กี่ก้าว ราวกับว่าโลกในมือมีค่ามากกว่าโลกตรงหน้า ใกล้ๆ กันนั้น บันไดเลื่อนที่เคลื่อนตัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด กลายเป็นของเล่นที่ล่อตาล่อใจเด็กน้อย เขาเดินเข้าไปใกล้ด้วยความอยากรู้ และก่อนที่จะตัดสินใจก้าวเข้าไป เขาหันกลับมามองคุณปู่อีกครั้ง สายตาเล็กๆ คู่นั้นเหมือนกำลังถามว่า ผมไปเล่นได้ไหม เขารอคำตอบแม้เพียงแววตาของการห้ามปราม แต่คุณปู่ยังคงก้มหน้าอย่างไม่ใยดี ไม่มีคำเตือน ไม่มีแม้แต่การเงยหน้าขึ้นมาสบตาเด็กน้อย เมื่อเห็นว่าไม่มีใครห้าม เด็กชายจึงเดินเข้าไปยังบันไดเลื่อนอย่างไร้เดียงสา และในจังหวะที่ก้าวขึ้นบันไดนั้นเอง ด้วยร่างกายที่ยังไม่มั่นคง เขาพลัดล้มลงทันที เหตุการณ์ดำเนินต่อไปอย่างน่าหวาดหวั่น มือเล็กๆ ของเขาอยู่ใกล้ช่องว่างของบันไดเลื่อนเพียงไม่กี่เซนติเมตร เสียงร้องไห้ของเด็กน้อยดังลั่นไปทั่วบริเวณ แต่กลับไม่มีปฏิกิริยาจากคุณปู่แม้แต่น้อย เขายังคงจับจ้องอยู่กับมือถือราวกับทุกอย่างยังสงบสุข ในขณะนั้นเอง เด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งสวมเสื้อยืดสีน้ำเงินกำลังเดินดูมือถือและผ่านมาทางบันไดเลื่อน เขาไม่ได้สังเกตเด็กน้อยในตอนแรก และเดินเลยไป แต่ไม่กี่อึดใจต่อมา เขาหันกลับมา บางทีอาจรู้สึกผิดปกติ หรือได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็ก เขารีบย้อนกลับมาด้วยความตกใจ และเมื่อเห็นภาพเด็กน้อยนอนร้องไห้อยู่ใกล้ช่องของบันไดเลื่อน เขาก็ไม่รอช้า รีบวิ่งเข้าไปอุ้มเด็กออกมาอย่างรวดเร็ว เด็กชายยังคงสะอื้นไห้ด้วยความตกใจ แต่สิ่งที่ทำให้คนดูสะเทือนใจกว่าเดิม คือภาพของคุณปู่ที่ยังคงไม่รู้ตัว ไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมาดูหลาน จนกระทั่งชายหนุ่มต้องตะโกนเรียกเสียงดังหลายครั้ง คุณปู่จึงเงยหน้าขึ้นมามอง และเพิ่งตระหนักได้ว่า หลานชายของตนเพิ่งเผชิญกับอันตรายเฉียดตาย เมื่อเข้าไปดูหลานและรับฟังสิ่งที่ชายหนุ่มเล่าให้ฟัง คุณปู่ถึงกับตกใจจนพูดไม่ออก ก่อนจะกล่าวคำขอบคุณกับชายหนุ่มผู้ช่วยชีวิตหลานชายเอาไว้ในวินาทีสำคัญ หากวันนั้นไม่มีใครหันกลับมา หากไม่มีชายหนุ่มเสื้อน้ำเงินผู้มีน้ำใจเดินผ่านมาพอดี เราคงไม่อยากแม้แต่จะจินตนาการว่าเหตุการณ์นี้จะลงเอยอย่างไร เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของความโชคร้ายที่เกือบเกิดขึ้น แต่ยังสะท้อนสังคมยุคปัจจุบันที่ผู้คนจดจ่อกับหน้าจอมากกว่าครอบครัว และละเลยต่อสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ความใส่ใจ ต่อคนที่อยู่ตรงหน้า ขอให้เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจพ่อแม่ผู้ปกครอง และผู้ใหญ่ทุกคนว่าโลกออนไลน์อาจรอเราได้ แต่ชีวิตของเด็กเล็กไม่สามารถย้อนกลับมาได้อีกเลย ดูคลิปจบแล้วเป็นกำลังใจให้แอดมินหาเรื่องต่างๆ มาเล่าให้ฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณ